ค่ะกลับมาติดตามกันต่อช่วงนี้นะคะมาจับตาทิศทางราคาทองคำกันบ้างนะคะเช็คล่าสุดเลยนะคะราคาทองคำ Gold Spot วิ่งอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสิบเอ็ด เหรียญด้วยกันค่ะ
ค่ะก็ถือว่ามีการปรับขึ้นมาเหมือนกันเพราะว่ามีประเด็นเรื่องของ จี ดี พี สหรัฐที่ประกาศออกมาคืนนี้นะคะคุยกับคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลค่ะประธานเจ้าหน้าที่บริหารจาก Classic Gold Futures อยู่ในสายกับเราค่ะสวัสดีค่ะคุณณัฐคะ
สวัสดีค่ะคุณนัท
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณนัทคะสำหรับราคาทองคำล่าสุดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเก้า สองพัน เอ่อ หนึ่งพันสองร้อยสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยสิบเอ็ด เหรียญระดับประมาณนี้นี่มองว่าทิศทางมันจะไปในด้านไหนต่อคะ
ค่ะ ก็สำหรับราคาทองคำในคืนนี้นะคะ ประเด็นหลักๆที่ยังคงต้องจับตารอดูก็คือรายงานผลการประชุมของทางเฟดนะคะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยในประมาณทุ่มครึ่งบ้านเราหลังจากตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสหนึ่งประกาศออกมาทางสหรัฐนะคะจะเห็นได้ว่าออกมาต่ำกว่าที่มีการคาดการณ์นะก็คาดการณ์ว่าจะขยายตัว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าออกมาขยายตัวเพียงแค่
ค่ะ
ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะตรงนี้ก็เป็นปัจจัยที่ส่งผลสนับสนุนแล้วก็ทำให้ราคาทองคำมีการดีดตัวขึ้นไปจากที่บริเวณเคลื่อนไหวบริเวณ
อ๋อ
หนึ่งพันสองร้อย กว่าเหรียญนะคะก็ดีดตัวขึ้นไปไฮอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสิบสี่ เหรียญนะคะก่อนที่จะมีการปรับตัวย่อลงมานะคะแล้วก็สำหรับตอนนี้นะก็ยังมองว่าราคาทองคำน่าจะยังคงเคลื่อนไหวในกรอบแคบนะคะแล้วก็รอรายงานผลการประชุมของทางเฟดนะซึ่งเป็นประเด็นหลักในสัปดาห์นี้นะที่นักลงทุนเฝ้าจับตารอดูนะคะแต่ว่าการคาดการณ์นะในช่วงนี้เนี่ยก็ยังมองว่าเฟดก็เป็นไปได้สูงที่จะยังคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ระดับเดิมนะคะไม่ว่าจะเป็นจากตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐต่างๆในสัปดาห์นี้ที่เห็นได้ว่าออกมาค่อนข้างไม่ค่อยสู้ดีนักนะคะต่ำกว่าคาดการณ์นะคะแล้วก็รวมถึงตัวเลขยอดการจ้างงานนอกภาคการเกษตรครั้งล่าสุดก็ออกออกมาต่ำกว่าที่คาดนะคะแต่ว่าประเด็นที่ต้องจับตารอดูอีกอย่างหนึ่งก็คือ เฟดจะมีการส่งสัญญาณถึงช่วงเวลาที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยไหมในปีนี้นะคะซึ่งถ้าเกิดว่ามีการพูดถึงการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในช่วงกลางปีนี้นะคะก็อาจจะส่งผลลบต่อราคาทองคำได้นะคะแต่ในทางกลับกันนะคะถ้าเกิดว่ายังไม่ได้พูดถึงระยะเวลาในการปรับขึ้นนะคะหรือว่าในช่วงเป็นในช่วงปลายปีนี้นะก็อาจจะส่งผลบวกต่อทองคำได้แต่ว่าก็ยังมองว่าในช่วงนี้ราคาทองคำน่าจะยังคงเคลื่อนไหวในกรอบ
ค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เหรียญจนถึง หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะก็ยังน่าจะแกว่งตัวไม่ได้กว้างกว่านี้นะนะคะยกเว้นจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ออกมานะคะแล้วก็เราให้แนวต้านของราคาทองคำคืนนี้นะอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยสิบเจ็ด เหรียญแล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ส่วนกรอบด้านล่างนะคะยังมองที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญแล้วก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ เหรียญนะคะแล้วก็สำหรับช่วงนี้นะก็ยัง
ค่ะ
ดูว่าถ้าเกิดราคาทองคำนะจะเห็นได้ว่าในช่วงสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีการปรับตัวลงไปถึงบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เหรียญนะคะก็เบรกกรอบด้านล่างลงไปเล็กน้อยนะก่อนที่จะมีแรงซื้อแล้วก็ดีดตัวขึ้นมาได้แล้วก็เคลื่อนไหวในลักษณะไซด์เวย์นะปัจจุบันนะคะถ้าเกิดว่าสามารถทะลุ กรอบด้านล่างหรือด้านบนที่ระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ หรือว่าด้านบน หนึ่งพันส สองร้อยยี่สิบ ด้านใดด้านหนึ่งนะคะเราก็ถือว่าราคาทองคำเลือกทิศทางหลังจากนั้นนะคะแล้วก็แนวต้านด้านบนอย่างที่บอกว่า หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า เหรียญถ้าทะลุขึ้นไปเราก็มอง หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า เหรียญนะคะส่วนด้านล่างนะคะเราก็ยังมองว่าแนว หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญที่ลงมาทำจุดต่ำสุดไว้ล่าสุดเนี่ยก็ยังเป็นแนวรับที่แข็งแกร่งนะคะราคาทองคำก็น่าจะยังเคลื่อนไหวอยู่ตรงนี้นะก็ยังแนะนำนักลงทุนว่าให้ trading ในกรอบแล้วก็ อาจจะ trading ขา long ได้ในช่วงนี้นะเพราะว่าถือว่าค่าเงินบาทนะหลังจากที่วันนี้การประชุมกนง.ก็มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงมานะคะก็ทำให้ค่าเงินบาทก็อ่อนค่าไปค่อนข้างมากนะคะแล้วก็ส่งผลสนับสนุนต่อราคาทองคำในประเทศนะจะเห็นว่าก็มีการปรับตัวบวกขึ้นมาค่อนข้างเยอะในวันนี้นะเนื่องจากประเด็นทางด้านค่าเงินบาทที่มีการอ่อนค่าด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ คุณนัทค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะนะคะก็เป็นคำแนะนำสำหรับเรื่องของการลงทุนในทองคำนะคะ
ค่ะ
ตัวเลขเศรษฐ